ครับหลังจากเราถ่าย 15 จุดไฮไลท์ของงานเมืองสี่แสงแล้วนะครับ งานแบบนี้นะครับ ก็เหมือนงานวัดทั่วไปนะครับ ก็จะเป็น <laughs> นี่แหละครับเห็นไหมก็จะมีพวกม้าหมุนรองรับเด็กๆนะครับ
ชิงช้าสวรรค์
มีขายของนะครับ
มีขายปลาหมึกด้วยนะ
ขายปลาหมึกนะครับเห็นไหม
ปลาหมึกแห้ง
นี่ครับ ทุกงานแหละครับเป็นงานลักษณะนี้
ขนมเบื้อง
ก็จะมีขายขนมขายของมีของเล่นนะครับสำหรับเด็กๆผู้ใหญ่นะครับ คือเราไปเดิน 15 จุดแล้วเหนื่อยมาก ก็ขอไม่ลงจากรถนะครับ
ไม่ลงคอ
ขอให้ท่านดูบรรยากาศงานวัดด้านนอกแล้วกัน ของขายเยอะมากนะครับ ขอทุกท่านมาเที่ยวได้เลยงาน ประเพณีแห่เทียนจังหวัด Ubon Ratchathani ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกผมการันตีเลยว่า ต้องใช้คำนี้นะครับ งานแห่เทียนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกก็คือ จังหวัด Ubon Ratchathani นะครับ เป็นต้นฉบับเนาะครูรัตน์เนาะ
แบบเลย
เป็นต้นแบบนะครับ มีจังหวัดเดียวเท่านั้นที่ได้เทียนพระราชทานมานะครับ ทุกท่าน เพราะฉะนั้น
ของจริงของแท้
ของจริงของแท้ต้อง Ubon Ratchathani เท่านั้น
ต้นตำรับ
ต้นตำรับต้นเทียนนะครับประเพณีแห่เทียน
ประเพณีแห่เทียน ก็ที่อุบล
ต้องจังหวัด Ubon Ratchathani เท่านั้นนะครับทุกท่าน นี่แหละครับบรรยากาศนะ งานวัดนะครับ เรียกว่างานวัดก็แล้วกันเนาะ
เหมือนงานวัด
ใช่ไหม
ต้องมีเสาชิงช้าต้องมีชิงช้าสวรรค์
ต้องมีชิงช้ามีม้าหมุนนะครับ
มีม้าหมุนมีจับฉลาก
มีจับฉลากมีขายของกิน
มี
ของใช้ มีขนมโตเกียว
ขนม
<laughs> มีปลาหมึกมี
มีปลาหมึกย่าง
ลูกชิ้นนะครับ เนี่ยเห็นไหม นะครับ มีปลาหมึกมีลูกชิ้นเห็นไหมครับ ขออนุญาต FC ไม่ลงจากรถนะครับ เนื่องจากเดิน 15 จุดเนี่ย เหนื่อยมากนะครับ ขอซูมจากตรงนี้เข้าไปนะในงานที่เป็นตลาด ไม่ใช่ตลาดเนาะเป็นงานขายของ
ถนนเส้นนี้ก็วัน
วันงานก็จะโดนปิดนะครับ
เข้าพรรษา
ตรงนี้เป็นที่แสดง ชุดฟ้อนรำเนาะ
ฟ้อนรำแห่เทียน
เป็นที่แสดงต้นเทียนนะครับ และถนนเส้นนี้จะถูกปิดในวันงาน
นี่ตรงที่ให้เขาให้นั่งอัศจรรย์ให้นั่ง
นะครับ เป็นอัศจรรย์ให้นั่งฟรีนะครับ
ฟรีนะฟรีใช่ไหมปีนี้ฟรี
ทุกท่านต้องมาจองนะครับ
ฟรีครูรัฐก็จะมาตี 5
คือจองไม่ได้นะครับ จองนี่หมายถึงว่าไม่ได้จองผ่านไลน์ผ่านเน็ตผ่านแอปพลิเคชันนะครับ
มานั่งจอง
คุณต้องมาแต่เช้าแล้วมานั่งจองนี่คือจอง <laughs> จองจริงๆนะครับทุกท่านเนาะ นี่ครับบรรยากาศงานแบบนี้แหละเนาะ ฝั่งขวาไอ้ซ้ายมือเนาะจะเป็น ศาลากลางจังหวัดหลังเก่านะครับ แต่ตอนนี้ศาลากลางหลังใหม่ย้ายออกไปทาง อะไรนะ ห้วยเจระเมแล้วนะครับ
ห้วยจระแมไปทาง
ไปทางยโสธรนะครับ
ยโสธร ย้ายจากนี่ไปสร้างที่โน่น
ไปสร้างที่นู่นใหญ่โตกว่านี้
อันนี้ก็เป็นศาลา
ตรงนี้มันคับแคบเนาะท่านเนาะ
เป็นศาลา
ฝั่งขวามือก็คือทุ่งศรีเมืองที่เราไปถ่าย
ทุ่งศรีเมือง 6 จุด
6 จุดตรงนั้นที่สวยๆนั่นแหละนะครับ ใครที่ยังไม่ดูคลิป นั้นไปย้อนดูนะครับ มีทั้งหมด 15 จุดนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปปิด คลิปขายของ <laughs> คลิปงานวัดเนาะเห็นไหมเห็นรถบัมไหมครับเนี่ยสัญลักษณ์นะครับสัญลักษณ์งาน
สัญลักษณ์ สัญลักษณ์
นี่ครับเห็นไหมขายลูกชิ้นเนี่ยเห็นไหมครับคนเยอะเยอะแล้วคุณรัตเนาะ เยอะมากคุณรัตช้าหน่อยแล้วจะซูมเข้าไปว่า ตัวงานม้าหมุนชิงช้าเป็นอย่างไรนะครับเนี่ยแบบนี้เลย นี่เห็นไหม นี่แบบนี้เลยครับทุกท่าน
ในที่สุดแล้วก็เลาะพ้นมาได้พ้น
ในที่สุดเราก็พ้นจาก รถติดมาได้งานมาแล้วเนาะก็คลิปเดินทางบนรถก็ขอปิดงานไว้เพียงเท่านี้อย่าลืมกดติดตามดูขบวนแห่เทียนในวัน
งานแล้ว
อาสาฬหบูชาวันเข้าพรรษานะครับ
วันเข้าพรรษา
ตอนนี้ก็คือไฮไลท์ของเมืองสี่แสงไปก่อน คลิปก่อนๆที่เราลงก่อนหน้านี้นะครับ15 จุดนะครับทุกท่านต้องย้อนไปดูนะครับทุกท่านครับสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
อันนี้ สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นเดี๋ยวอันนี้เป็น หนึ่งในการทำ creator ที่ประสบผลสำเร็จใช่ไหมที่บอกว่าต้องอยู่ในเทรน
ใช่ที่บอกว่า เทศกาลอยู่ในเทรนประมาณนั้นนะครับ
อยู่ในเทรนค่ะ เทรนเข้าพรรษาแล้วเราก็จะถ่าย
โอเคเนาะรถติดเอาเท่านี้ก่อนเนาะคุณรัตเนาะ
ค่ะ ก็แค่นี้ค่ะ
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจช่องครูรัฐอย่างรุนแรงเลยนะครับขอบคุณมากๆนะครับ
ค่ะ